มิตซูใช่ไหมใส่เกลือแล้วเด้ออ๋อหมดนี่เหรออืมคนเลย
จะคิดมาดูนา
เหรอ
ว่าติดอยู่นะตรงไอ้เต้ยคุณล่องน้ำเนี่ย
อืมเกลือเหมือนกันเนี่ยหลามปลาช่อนหลามปลาช่อน
มีด้วยเหรอ
เออ
ไม่มีอ่ะ
บอกทำไหมล่ะนาทำนะทำสัญญาบางอะไรจะคิด
อืม
ไง
คิด
หาไร่น่ะ
เออเกลียดเบื่อ
ทำปะล่ะ
มาอีส่งที่นี่มาสามคนเถือทองคน
แต่ว่าขมเลยนะเออ ชิมยังไงรู้ ชิมไม่ชิม
แหมต้องทำสัญญาคนอื่นเขาทำเป็นร้อยร้อย
แตะแตะนะ
ฮะ
ไร่ไม่เห็นทำสัญญาเลย
ไป
บอกคนอื่นเขาทำเป็นร้อยร้อยไร่เขาไม่เห็นต้องทำสัญญาเลย
ได้อ๋อ
ได้
กะเพรามาลงเลย
ทำเลยเหรอ
เออทำหมดเลยหมดแล้ว
ไม่มีนะไม่กินโดด
หวานแล้วแหละ
เมื่อวานในเช้าเอาไปตัวหนึงมันตกได้ตัวเมื่อเช้าตกได้ตัว
ตกตกในสระน่ะ
เออเมื่อวานมันตกได้สองตัวเมื่อเช้าก็ตกได้ตัวเรามาดูนาไม่เคยมาดูแล้วดี
เปลือกไม่พอใส่มั้ง
เราจะเล่นข้าวเจ้าเสือทอง
วัดเล่นกระเช้าหน้านี้อีก
ฮะ
ตาย
เล่นข้าวเจ้าเสือทองแล้ว
จำที่นาได้เปล่า
อืม
จำนาเขาได้เปล่า
ไป
อาคิดอะ
ฮะ
อาคิดแต่เขาจำนาเขาได้เปล่า
ไม่รู้วะเขาไม่รู้หรอกนายเขาไอเกตนะนะ
อะไรไม่มาไงล่ะเลือกอะไรไม่มาไง
ไม่รู้ไม่เห็นงาเลย
อะไรไม่ค่อย
เอาถ่านใส่ให้หน่อยนะ
ฮะ
ถ่าน
อยู่ในเราไม่อยู่ไม่เห็นอยู่
อะไรไม่ค่อยสบาย
แน่นแล้วมั้ง
มาสามคนเหรอน้าไหวหรืออะไรอะ
ก็เอาข้าคนเดียวนะ
เออลืม
ผ่านก็
เอาเหล้าใส่ไหมล่ะ
อืมเด็กกินเด็กก็เมาอย่างเงี้ย
เอ้า
ไปเปื้อเปื้อตะ
ต้องขยับเอา
ผิดผิด
ไปทั่ว
เดือนไม่ไปไหน
ดูเล็กหน่อยต้องไม้ไผ่
เฮ้ยนี่มานี่พ่อเลยเนี่ย
ที่เก่งตัด
แล้วจะเก็บค่าน้ำไม่ได้เก็บเลยเก็บทิ้งโดนพัดตาเลย
อืมหลัง
อย่างสมมติว่า สมมติพี่ตากอยู่พรรคลุงตู่เนี่ย
ใช่
แต่จะเอาพี่ตากเป็นสสก็คือเราไม่ต้องการ
ก็ก็ไม่ต้องพัก
เรา